เราลองเล่นกันไหมอะไรเงี้ยครับผมน้องคุณบอกว่า
โอ้พี่พี่พี่
มีอะไรมา
ติดใจเรื่องไหน
เฮ้ยน้อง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 เงียบเงียบเงียบไม่ได้ถามมึง
หลายเรื่อง
กูไม่ได้ถามมึง
เฮ้ย
เฮ้ยกูไม่ได้ถามมึงอย่าเสือกเลย
อย่าแหลมอย่าแหลม
เสนอเงือกเหลือเกิน
เบาหน่อยเบาหน่อยครับฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
ทำเสียงหมูใส่
ไอ้เหี้ยมันก็รู้
ทำเสียงตัวเองทำไมอะ
ไอ้เบาๆกัน
มึงไม่เล่นแล้วพวกมึงจะแหลมทำไมวะ
เห็นน้องบอกว่า
ไหนคนไหนชื่อแบงค์รายงานตัวนี้เพื่อนแบงค์อยู่ไหนวะเพื่อนแบงค์
กับน้อง
อยู่นี่ครับพี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อ่ะ
เอ้ยเขาให้ค่าเราจังอะเพื่อน
รู้ไหมกระทั่ง
แล้วมึงจะแหลมทำไมวะถ้ามึงไม่เล่นอ่ะมึงจะบ่นมากทำไมวะไอ้หัวทอง
วายวายทำไมอ่ะ
คุยไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกไอ้ควายเหี้ยเป็นคุยไอ้เหี้ย
มันคว้าอาวุธนะเว้ยมันคว้าอาวุธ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 นะมันคว้าอาวุธนะ
ไอ้สัตว์อ่าไอ้ที่นี่แหลมนะไอ้ที่นี่แหลมมาดิ
มาดิมาดิมาดิมาเล่นหน่อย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 เฮ้ยมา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 หน่อยมาหน่อย
โดนแน่ไอ้สัตว์
โดนแน่
บอกเพื่อนเซของเลย
กากไอ้ควายไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ มึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ กลับกลับมาการบ้านดิ คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรสัตว์มันไปดิดึงศพไปดิ ไอสัตว์ไม่ดูแซ่เลยเนาะไอแก่ไอเหี้ยเล่นก็กาก ไอควายดูแซ่หน่อยสัตว์จะหมดแล้วมึงไอควาย คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสวนดิสวนดิสัตว์สวนดิไอควาย ดันดันมาดันมาดันมา คุยอะไรมึงไอ้เหี้ยกากไอสัตว์เหี้ยเล่นก็โง่ไอ้เหี้ยเบื่อบ้าไอ้เหี้ยเสียงมึงไปไหนไอ้สัตว์เสียงไปไหนสัตว์เสียงมึงไปไหนไอ้สัตว์เสียงมึงไปไหนไอ้โง่ไอ้เหี้ยมึงไม่พูดไอ้ควายไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้ควาย นี่ก็โง่ไอ้เหี้ยมึงไม่พูดไอ้สัตว์ถ้ามันชุบบนรถปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูชุบบนรถปล่อยกู หลบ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 กูเล่นเอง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 กูเล่นกูอะไรสัตว์กูอะไรสัตว์กูอะไรมึงกูอะไรมึงกูอะไรมึงเสียงไปไหนเสียงมึงไปไหนสัตว์เสียงมึงไปไหน ตายไอ้ควายตายดิมึงไอ้สัตว์
กินแทงไหม ตายแน่ไอ้เหี้ยน่ะ เอาศพบอกไปดิเฮ้ยมึงฟังไหมเนี่ย
เหี้ยอะไรมึงไงน้องหลบอีโมชิวๆน้อง มามายัดดิมายัดดิมายัดดิ เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
ตายแน่
ได้ครับได้ครับ หมูเหลืองมีหลายคนครับผมบอกให้ครับ
นี่เนี่ยไอ้บนนีออนสีสีแดงอ่ะจี้แม่งหน่อยดิไอ้เมื่อวานมึงพูดที่อะไรไอ้เหี้ยหัวเหลืองไอ้สัตว์ในสภามึงพูดที่อะไร ฮะ แล้วเป็นคุยเลยไอ้สัตว์ด่าพ่ออะไรของมึงมึงเป็นอะไรอะไรมึงเป็นที่อะไรมึงมึงเป็นที่อะไรมึงมึงเป็นอะไรมึงร้อนร้อน ร้อนร้อน
มีอาการ
มีมีอาการอะไรเย็ดเย็ดมีอาการไอ้คุยเย็ดเย็ดเย็ดตามเพจจัดไอ้คุยกูเห็นมึงเนี่ยตามเพจทุกอย่างเลยไอ้ควาย
ให้หมด
มึงจะโชว์คุยอะไรไอ้สัตว์
มึงอ่ะมึงมึงไม่ต้องเรียกร้องเดี๋ยวลงไปก็นอนเหมือนเดิม
เย็ดเย็ดไอ้คุย
เหมือนเดิม
กูกูเห็นกูเห็นนอนทุกไฟเลยพวกมึงเนี่ยกูเห็นมึงนอนทุกไฟเลยอะไรมึงอะไรมึงด่าโคตรตามเทนอ่ะเย็ดรอเฉย มึงล้ออะไรมึงล้ออะไรมึงมึงล้ออะไรมึงเย็ดโอ้ยเย็ดร้อน
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ยเย็ดอุ้ยโอ้ย
รอจาดเดี๋ยว
เย็ดไอ้ไอ้เรือเย็ดรอเย็ดรอเย็ดรอไอ้เหี้ยตามเทจัดไอ้ควายตามเทจัดไอ้เหี้ย เย็ดไอ้เหี้ย
ได้ดิเดี๋ยวเรียก
นี่นี่ไงนี่ไงกูมาแล้วเนี่ยนี่ไงกูมาแล้วเนี่ยแล้วกูมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัวกูลงแน่นอนแล้วคุยเลยไอ้สัตว์ มึงเป็นคุยเลยเนี่ยกูมาแล้วเนี่ยแล้วมึงเป็นคุยเลยไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นคุยเลยไอ้สัตว์
แล้วเป็นอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นคุยเลยไอ้สัตว์ตายดิควายไอ้สัตว์แล้วเป็นคุยแล้วกูตายอ่ะ
ตายหรือยัง
แล้วกูตายอ่ะไอ้ควายคุยเลยไอ้สัตว์ แล้วกูตายอย่างแล้วกูตายอย่างไอ้ควายมีแต่เสียงไอ้สัตว์มึงเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์แล้วกูตายยังไอ้สัตว์เสียงกูยังไม่เคยดับเลยไอ้เหี้ย แล้วเป็นคุยแล้วก็กลืนก็กลืนก็กลืน โมงไอ้สัตว์โมง ไอ้ควาย
กูถามใครนั่นแหละกูอยากได้สกอยกลับบ้านไอ้เหี้ยขอแล้วป่ะไอ้เหี้ย
มึงดูได้ข้างหลังใครเขากลืนไอ้ควาย
เป็นมีดดิดกูกระดิดมาไม่ต้องให้เพื่อนรอเด้งเปรียบมึงไปโกนเลยไม่สัตว์เดี๋ยวกูไปวอเด้งมึงรอเพลงกูปล่อยแต่มึงรอโยกรอเด้งเห็นมึงลั่นไม่หิวติงกูสั่นลงดินไปนอนเล่นที่มึงคิวกูไม่
ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
มึงบอกตัวเองเป็นพิษบูให้มึงเป็นแค่โกเด้นลังกูฟังมึงขาดขึ้นยิ่งกว่าดาบโอเด้งแล้วถ้ามึงมึงอยากสนุกมึงอยากกระตุกมาโดนเส้นมึงอยากทะลึ่งมึงกลัวส้นตีนเจอส้นตีนเอ็นช้ามึงโดนกูเตะกันเด้งกันตอนนี้ว่าเป็นบอลเป็นบาสต่อยเดมัดกูกูรวมเป็นชุดไปเต็มกราฟ
คุยแลสัตว์มีแต่เสียงเหรอไอ้หน้าเหี้ย
ปากค้างกูไม่เข้าหูระวังไอ้หนูจะปากช้ำแล้วมึงยังไม่สุดกูว่ามึงหยุดดีกว่ามั้งเชิญมึงเข้ามา
ทำเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายมึงทำเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรโง่มีแต่เสียงจริงๆเนาะไอ้เหี้ยเล่นอย่างควายเลยเหี้ย
ฮัลโหลไอ้หน้าหีมึงไม่พูดแล้วเหรอไอ้สัตว์มึงไม่พูดแล้วเหรอไอ้หน้าหี
คุยอะไรมึงเงียบทำเหี้ยอะไรแล้วเป็นคุยอะไรคุยอะไรมึงแหละมึงดูหน่อยมึงดูหน่อยมึงดูหน่อยว่าใคร
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ควายมึงดูหน่อย
ไอ้ยังไม่พูดแล้วเหรอไอ้คุยไม่พูดแล้วเหรอมึงเม้มคุยอะไรมึงเม้มคุยอะไร
ปิดได้ปะปิดได้ปะมึงดูดิมึงดูดิกูปิดได้ปะ
มันมาเยอะมันมาเยอะ
ชุบอะไรของมึงเนี่ย
หน่วยหน่วยหน่วยไปเล่นต่อหน่วยหน่วยกลับมาเล่นกลางไฟ MDS มึงฟังเพื่อนกลับมาเล่นกลับมากลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
ยืนยืน
กลับมาเล่น
ยืนบูดี้ยืนบูดี้ยืนบูดี้ ชุบอะไรของมึงเนี่ย เฮียอะไรมึงไอ้สัส เฮียอะไรมึงไอ้เฮียนี่เหมือนเขาไข่ขับไอ้ปัญญาอ่อนเหมือนไข่ขับ เฮียอะไรเฮียแบงค์ไอ้สัส
กลับมาเล่นหลังบ้าน
เฮ้ย
มาเล่นหลังบ้านกลับมาเล่นหลังบ้านหลังบ้านเราโดน
เงียบไปนั่งนิ่งๆแล้วฟังสิ่งที่กูพูดเออมันเกิดอาการรำคาญยังตบกระบาลยังสิ่งความไม่มีหูลูก
มันทะลุหลังบ้านเลย
เราไปเก็บข้าง
อะไรมึงฟรีสัตว์มันเพิ่งมา มันมันเพิ่งมาเต็มเลยฟรี
ตายโง่
มาทำเหี้ยอะไรมึงมาทำเหี้ยเป็นเป็นพระเอกไอ้ควาย
ขับรถที่อะไรของมึงมาเนี่ย
มึงจะมาเป็นพระเอกไอ้โง่
รถโคตรตลกไอ้
ทำเหี้ยอะไรต่อยเฉยต่อยเฉยต่อยทำเหี้ยอะไรมึงไอ้กา
โอ้โห ไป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 ฟรีเหมือนเดิมอ่ะ
ตายดิมึงไอ้กากกากไอ้ดึงส่งมาดิ เหี้ยอะไรมึงมีแต่เสียงไอ้ควายเก้าสิบในน้องไอ้ควายดูสกอร์ด้วยไอ้เหี้ยเสี่ยว
อยากได้ไททันเปลี่ยนมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยากได้ไททันเปลี่ยนมา
อะไรมึงเบียวอะไรของมึงมึงเบียวเหี้ยอะไรมึงมึงเบียวเหี้ยอะไรมึงมึงเบียวเหี้ยอะไรมึง
ต่อยฟันเล็บหมาไอ้เหี้ยมี
มึงดูเนี่ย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 เหี้ยอะไรมึงดับดับไอ้ควายดับดับดิมึงไอ้โง่ดับไอ้ควายเสียงตัดดิมึงไอ้ควาย ขายขำจัดไอ้สัตว์
ไม่ต้องใช้มีดหรอกมั้งน้อง
ปิดเลยพี่ปิดเลยพี่
ปิดอยู่แล้วไม่ต้องร้องไอ้ควายปิดอยู่แล้วปิดอยู่แล้วน้องไม่ต้องร้องกูปิดได้อยู่แล้วไม่เหมือนพวกมึงหรอกนี่ตัวกากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเอ๋อปะเนี่ยไอ้สัตว์เขาขึ้นแก๊งมาเล่นด้วยกันไอ้ควาย อะไรใครเขาให้มึงชุบแล้วใครเขาเสลอให้มึงชุบ
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านไปบ้านก็ได้เนี่ยในบ้าน
ติดเสลอชุบไอ้ควาย
ตั้งเท่าไหร่แต่เพราะอะไรสมองไม่โตตามทั้งเก่งทั้งรุ่นใหญ่แต่ไม่รู้ทำไมไม่โชว์ลามทำตัวสามสามจนคนเขาลำคาญลูกกระตาเปลี่ยนจากใช้คีย์บอร์ดเป็นใช้ไม้และนุ่งผ้าถุงและใส่ชฎาและทำตัวสมองหมาปัญญาควายคิดไม่ได้ตั้งแก่ชิบหายกูว่าควรจะลาตายเพ้อไอสัตว์เพ้อไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพ้อไอสัตว์เพ้อไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพ้อไอสัตว์ดูดยามากๆจนเบอร์มึงมานั่งละเมอไอสัตว์เพ้อไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพ้อไอสัตว์เพ้อไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพ้อไอสัตว์เพ้อไอสัตว์ไอสัตว์มึงเพ้อไอสัตว์หน้าตามึงดูโง่ๆเซ่อๆยังกล้ามาเพ้อไอเพ้อไอสัตว์ไอสัตว์